สิงโตจ๋าวันนี้เราก็มากันอยู่ที่ย่าน
ครับผม เย
ไชน่าทาวน์
เยาวราชครับผม
เยาวราช ส่วนใหญ่แล้วมาเยาวราชก็มากิน
ครับ
กับแน่นอนต้องเป็นร้านทอง
ครับผม
และยิ่งตอนนี้ทอง
ราคาขึ้นครับ
ขึ้นมากเลยต้องขึ้นลิฟต์เลยต้องขึ้นลิฟต์เลยนะคะเดี๋ยวเราจะได้ไปแวะร้านทองก่อนเพราะว่าทองเนี่ยต้องเลือกนะ
ครับผม ครับ ครับ
ต้องเป็นร้านที่มีความเชื่อมั่นเพราะว่าซื้อแล้ว อันนี้ทองแท้ชัวร์
อืม
นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมาขายก็ได้ราคาที่เราซื้อไป
ครับ
และโดยเฉพาะยิ่งถ้าทองขึ้นเราก็จะต้องได้กำไร
ครับ
สิงโตเอามาขายเปล่า
ครับผมไม่มีแล้วครับ
เอาเขาเตรียมจะมาซื้อให้แม่
ใช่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  ได้เสียตังค์เลยได้เสียตังค์เลย
ไปเราไปร้านทอง เราต้องเข้าร้าน
ครับผม
ฮั่วเซ่งเฮงตอนนี้ของเขานี่ดังสุดเลยเลิศสุดไปฮั่วเซ่งเฮงไป
ครับผม ครับผม ไปเลยครับพี่หลีดระวังนะครับ
นี่เราต้องรู้จักกับเจ้าของเลย
ครับ ครับผม
คุณตายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ต่ายครับสวัสดีครับ
นี่คือทายาทรุ่นใหม่ปัจจุบันฮั่วเซ่งเฮงบริหารอยู่ในมีกี่สาขาเนี่ย
มี6สาขาครับ ที่4 สาขาที่เยาวราช
6 สาขา4สาขาเยาวราชอีก2สาขาอยู่ไหนอะ
ที่สีลมกับอยู่ที่ห้างซีคอนที่ศรีนครินทร์ครับ
แล้วคนก็มาทำอะไรกันคะคุณตายคะ
ตอนนี้ส่วนใหญ่น่าจะมาขายนะครับ
น่าจะมาขาย
อืม
ราคาทอง
สิงโตถ้างั้นมาถูกต้องแล้วมาขาย
ครับ งั้นเราขายวันนี้เราขาย
ไปเราเข้าไปพูดคุยเรื่องทองคำกันเพราะว่าทองนี่นะรีบอกเลยว่าเก็บไว้เนี่ยมันเป็น
ครับ
asset ที่ดีที่สุด
อืม
เพราะว่าเงินเนี่ยเก็บไว้เนี่ยนะเงินลดค่าไปเรื่อยๆแต่ทองมันมีแต่ขึ้นขึ้นขึ้นมันอาจจะมีลงบ้างแต่แตะแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นใหม่ไปเข้าไปฮั่วเซ่งเฮงด้วยกันครับ
ครับ ครับ
เราก็เข้ามาในร้าน ทองฮั่วเซ่งเฮงแล้วนะคะเดี๋ยวดูว่ามาตรการโควิดทางฮั่วเซ่งเฮงนี้ได้เตรียมยังไงไว้บ้างเพราะว่าคนเยอะมาก
ครับ
ตายจ้า
ครับผมก็
เราใส่เลย
ครับมาตรการก็ป้องกันทั้งลูกค้าแล้วก็พนักงานโดยมีฉากกั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็มีการทำความสะอาดนะครับ อยู่อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ที่หน้าร้านก่อนเข้าร้านเราก็ขอให้นักลงทุนทุกคนอาจจะต้องสวมแมสนะครับแล้วก็มีการพ่นแอลกอฮอล์ล้างมือครับ
ครับ
แล้วก็มีการ แบ่งแถวเว้นระยะหน้าร้านครับ
ก็คือนะปฏิบัติตาม
ครับ
รัฐบาลกำหนดเลยทุกชนิดเลย
ใช่ครับ
กำเงินมาอย่างเดียวซื้อไม่ได้
นี่ กำเงิน
ต้องเอาหน้ากากมาด้วย
ใช่เราไปดูทองกันดีกว่าไหมคะตาย
ครับ
เราต้องมาเจอกับหลงจู หลงจูนี่คือผู้เชี่ยวชาญรู้เรื่องของการที่จะอธิบายทองคำทองขึ้นทองลงเราจะซื้อทองรูปพรรณหรือว่าทองแท่งตรงนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สิงโตจะเป็นคนถามแล้วทีเนี้ย
สวัสดีครับพี่วิชัยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถามว่าช่วงนี้เนี่ยเขามาซื้อหรือมาขายเยอะครับ
ส่วนใหญ่มาขายเยอะครับ
ครับ
ครับ
ช่วงนี้เพราะทองมันขึ้น
กี่เปอร์เซ็นต์นะคนมาขาย
80% นะครับ
80
80% เราจะอยู่ใน20หรือ80แล้วเนี่ย
เราควรอยู่80นะครับพี่หลีดครับนะครับ
อ่ะดู
อยากจะให้พี่ช่วยเช็คให้หน่อยว่า
เน่ อ่ะ
ทั้งหมดนี้มูลค่าเท่าไหร่ครับตัดไปที่น้องถือครับ
ตัดไปเนาะ
อาหารกลางวันดีๆนี่เองนะครับ นี่นะครับอันนี้พี่หลีดซื้อไว้นานหรือยังครับ
นานแล้วค่ะประเภทเลยชอบเก็บสะสมช่วงตรุษจีน
ครับ อืมอ๋อ
เป็นครั้งนี้เป็นประวัติศาสตร์ที่คุณต่ายบอกว่ามันสูงสุดในประเทศไทย
ครับ ใช่ใช่
ตั้งแต่
ตั้งแต่เคยขายทองมาเลย
เคยขายทองมามันเพราะอะไรตายอยากรู้จังเลยอ่ะ
อืม
ครับก็นี่ครับที่เราสวมหน้ากากอยู่โควิดครับโควิด
อ๋อเป็นเพราะไอ้โควิด
แต่เราก็พยายามจะให้บริการนะครับจริงๆแล้วที่ต่อแถวกันเนี่ยก็เอามาขายเราก็ต้องสำรองเงินสดให้เพียงพอ
ค่ะ
นะครับคนที่อยากมาขายตอนนี้ส่วนหนึ่งก็คืออยากจะเก็บเป็นเงินสดไว้สำรองด้วยครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมตรงนี้ให้มั่นคงเพื่อ
อืม ค่ะ
ครับ
ทำให้เขาอุ่นใจนะครับว่าวันที่มาขายเราก็
แล้วไม่มีวันหยุดเลยเหรอเนี่ยจันทร์ถึงอาทิตย์
เปิดหมดครับเปิดตลอดครับ
เปิดหมดเลยนะคะไม่มีวันหยุดราชการเลย
ครับ ครับ
แล้วมีคนมาซื้อไหมถามหน่อย
มีครับเพราะว่าในส่วนของทองคำมันมีส่วนหนึ่งที่เป็นนักลงทุนที่เก็งกำไรในราคาขาขึ้นด้วยครับเพราะฉะนั้นช่วงที่ราคามันไม่ได้ขึ้นต่อเนื่องทุกวันมันมีวันที่ปรับย่อลงมาเขาก็มีการมาซื้อกลับเข้าไปเพื่อจะรอให้ราคาขึ้นสูงกว่านี้แล้วก็ไปขายทำกำไรครับหลังจากที่มันขึ้นมาสูงเป็นประวัติการที่
ค่ะ อืม
30,000 กับ 400 บาทนะครับเป็นราคาขายออกก็มีคน
ค่ะ แล้ววันศุกร์เท่าไหร่คะ
วันศุกร์ย่อลงมาเหลือ 30,000 ครับ ก็ลดลงมา 400 บาทแต่คนก็ยังมองว่าระยะยาวเรื่องของโควิดเนี่ยอาจจะยังไม่จบลงง่ายๆยิ่งอยู่ไปนานมันก็ส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจนานมากขึ้นนะครับก็เลยทำให้คนเนี่ยหันมาถือทองเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยครับในช่วงนี้ก็เลยการซื้อขายก็เลยค่อนข้างเยอะครับ
อ๋อ ลดลงมา 400 บาท อืม อ๋อ
อยากรู้ค่ะว่าพี่สิงโตซื้อทองครั้งแรกเนี่ยเมื่อไหร่
ผมซื้อทองครั้งแรกเนี่ยจำได้ว่าคงซื้อให้พ่อกับแม่เนี่ยแหละครับซื้อทองเพราะที่บ้านก็จะชอบพอเวลามีลูก
อืม
ครับ
แม่ก็จะซื้อทองมาให้หลานอะไรเงี้ย
อืมใช่ใช่ครบเดือนครบเดือน
ใช่ใช่ใช่
อ่า
อันนี้4เส้นนะครับ
ฮะ
ค่ะ
อันนี้ทองแท่ง5 บาท1แท่งแต่อันนี้เดี๋ยวต้องชั่งน้ำหนักเดี๋ยวชั่งน้ำหนัก
อืม โอเคชั่งน้ำหนัก
อันนี้เป็นของที่นี่ทั้งหมด
อันนี้ 5 บาทของที่นี่ทั้งหมด
ครับ แต่ว่าอันนี้
อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
มันจะมีป้ายเหรอคะต่าย
เขาจะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงตะขอทองครับของทั่วโลกเขาจะทำเหมือนกันหมดเพื่อให้รู้ว่าเป็นทองของที่ไหน
อ๋อ อ๋อนี่เขาจะดูตรงที่ตะขอ
ครับ
อ๋
ใช่ครับใช่ครับ
ว่าเป็นของใครใช่
อโอเค
ใช่ครับใช่ครับและทั่ว
ไหมคะอ๋อ
นี่ตรงนี้นี่เอง
โลก ก็จะทำเหมือนกันหมดครับ
อืมอืม
อ่านี่นะครับ
ตายค่ะสมมุติเรามีเส้นละ2
ครับ
บาทเนี่ย
ครับ
เราควรจะรวมเป็น6 บาทเลยดีไหมถามหน่อย
ถ้าไม่ได้สวมส่วนใหญ่คนก็ลักษณะเก็บเป็นทองคำแท่งเพราะว่า
อืม
อืม
จริงๆแล้วมันซื้อขายได้ง่ายครับแล้วก็ไม่ต้องมาโดนืหักเรื่องค่ากำเนิดที่ออกไป
อ ม อ
ครับ
เป็นค่าแรง
ืม
ครับ
สำหรับหรีดวันนี้อันนี้8 บาท
เปลี่ยนเป็นแท่งใช่ไหมครับ
จะเปลี่ยนเป็นทองคำแท่ง
ครับ
เพราะคุณตายบอกว่าในอนาคตซื้อขายง่าย
ครับ
แต่เดี๋ยวเราจะซื้อเพราะอะไรวันแม่เดือนแม่มาถึงแล้ว
ครับ
ยังไงก็ต้องซื้อเพราะเขาทำเฉพาะเดือนนี้เท่านั้น
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะอันนี้เดี๋ยวต้องดู
ครับ
เส้นนี้หนัก เกือบ20 บาทนะครับ
อืม
9 บาท 78 สตางค์
อืม
โอ้
ครับ บาท
สมมุติฐาน
โอ้โหนะฮะ
โอ้โหตาย
เปลี่ยนไปคนละคนเลยนะครับ
<laughs>
ดูเป็นเศรษฐีดูไบขึ้นมาทันที
เศรษฐีดูไบ
ถ้าตีเป็นมูลค่าเท่าไหร่นะ30,000คูณ20
ตีเป็นมูลค่าเท่าไหร่คะตาย
30,000คูณ 20
กว่า 600,000ครับ
600,000 บาทนะครับโอ้โหนี่คือ600,000ก็บ้านผมหลังหนึ่งนะครับ <laughs> นี่คือบ้านผมทั้งหลังนะครับ
สิงโตขาลายแบบนี้หาไม่ได้นะจ๊ะเพราะไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ฝีมือประเทศไทย
ใช่ใช่ใช่ครับ ได้ไหมพี่อาหรับ
อันนี้เป็นฮ่องกง
อ๋อโอเค
ฮ่องกงค่ะอันนี้หนึ่งสะสมทองด้วยแล้วก็สะสมรูปแบบที่สวยๆค่ะอ่ะ
ครับผม
อันดับที่หนึ่งอันนี้เปลี่ยนอันนี้เก็บแต่อยากดู
วันแม่
วันแม่หน่อย
ผมถามหน่อยสิสมัยก่อนแบบสมัยแบบเด็กๆอ่ะ
ครับ
เวลาคนใส่ทองแล้วมันคันคอ
ครับ
ที่เขาบอกว่าพอคันคอปุ๊บมันคือของปลอมทำไมมันถึง
ผมคิดว่าไม่ใช่แบบว่าปลอมหรือจริงแต่คนส่วนใหญ่บางคนคันจริงเพราะ
แพ้
เพราะแพ้
แพ้ครับ
แพ
โอ
ครับ
้
เค
เขาแค่บางทีอัดแล้วก็ไปเสียดสีอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะขึ้นอยู่กับลวดลายมากกว่าครับ
ใช่
อ๋อโอเค
เพราะลวดลายบางอันเนี่ยมันเหมือนกับมันคมหน่อยมันก็จะ
ครับ
ใช่มันจะบาด
ใช่ครับ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วแล้วก็มีการหนึ่งออกเขียว
ครับ เขียวอันนั้นคือ
ใส่แล้วคอเขียว
ถ้าเขียวนั้นคือเปอร์เซ็นต์ต่ำ
อันนั้นไม่ เปอร์เซ็นต์ทองต่ำ
เปอร์เซ็นต์ทองต่ำ
อ๋อเปอร์เซ็นต์ทองต่ำครับ
ที่เมื่อสักครู่หรีดพูดไงว่าการซื้อทองเนี่ยเราต้องเลือกร้าน
ครับ ครับ
คนจึงต้องเลือกร้านทองที่เรามั่นใจว่า นี่แหละฉันซื้อทองแล้วมันได้ทอง
ครับ
ไม่ใช่ซื้อทองแล้วได้ทองกระจิตเดียว
อืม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 ผมอยากทราบครับพี่ต่ายครับว่าทองคำแท่งเนี่ยเราจะเริ่มต้นเก็บสะสมได้ตั้งแต่กี่บาทเพราะเห็นเมื่อกี้พี่หลีดมี5
นั่นแหละค่ะ
บาท
5 บาท
เราไม่มีตังค์ขนาด5 บาททีนี้มันเริ่มแต่กี่บาทบาทหนึ่งซื้อได้ไหม
ครับ ได้ครับสมัยก่อนนะครับดั้งเดิมเนี่ยจะเริ่มมาเนี่ยเป็น5บาทเป็นขั้นต่ำครับแต่ว่ายุคหลังๆเนี่ยต้องบอกว่าราคาทองปรับขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ครับ อืมครับ
เราก็ทำน้ำหนักที่ต่ำลงมาเรื่อยๆเพื่อให้คนเนี้เข้าถึงได้นะครับจนล่าสุดปีนี้ครับทองคำวันแม่รักแม่เนี่ยเราทำมาแค่1กรัมเท่านั้นเองครับเพืราะว่าราคาทองปรับขึ้นไปสูงแล้วก็เศรษฐกิจ
ครับ อ ม
เพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาส
ก็ ใช่ครับ
ได้เก็บสะสม
ครับ
ใช่แล้วก็แล้วจริงๆมันเป็นเทศกาลเรียกว่ารำลึกถึงบุญคุณแม่บางทีเราก็อยากให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมครับเราก็ทำน้ำหนักที่เล็กลงมาให้เพื่อเขาเข้าถึงได้ง่ายขึ้นครับ
ทอง อ๋อ
อืมถ้าหนึ่งกรัมหนึ่งกรัมนี่อยู่ที่เท่าไหร่นะครับราคา
ประมาณ 2,000 บาทครับ
โอ้อันนี้เข้าถึงเข้าถึงเข้าถึงแล้วเข้าถึงแล้ว
เข้าถึงเลยถึงเลยไหมเนี่ยวันนี้ตังเอามาเปล่าดูก่อนตัง
ฮะ เออรอรับค่าตัว
<laughs>
พี่ๆที่ให้ข้อมูลตรงนี้มีประสบการณ์ยังไงบ้าง
เขาเรียกหลงจู้หลงจู้
ไม่ต้องถามฮะดูอายุก็รู้แล้วครับ
ครับ
<laughs> นั่นคือประสบการณ์ครับ
ใช่ครับ
ดูเลยฮะเนี่ยฮะ
ไม่แต่เขาต้องรู้อะไรมั่ง
ใช่โอ้ผมว่าน่าจะรู้เยอะเลยยังไงครับพี่ต่าย
อย่างแรกเขาต้องรู้ก่อนครับว่าทองจริงทองปลอมนะครับซึ่งเขาต้องผ่านขั้นตอนในการฝึกอบรมมานะครับแล้วก็
อืม ครับ
จับปั๊บรู้เลยไหมต่ายถามหน่อย
ส่วนใหญ่ไม่ใช่รู้ยี่ห้ออย่างเดียวนะครับเขาบางทีเขาจับปุ๊บเขารู้น้ำหนักด้วยเพราะว่าด้วยความเคยชินที่ทำอยู่ทุ
โอ้
ใช่ใช่ใช่
กวันแต่ว่ายังไงเขาก็ยังมีขั้นตอนในการตรวจเช็คผ่านตาชั่งอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
แต่ว่าในแต่ละวันเนี่ยเวลาทองรูปพรรณมาเยอะแน่นอนมาจากหลากหลายร้านนะครับแล้วแต่ละร้านก็จะมี hallmark หรือมีสัญลักษณ์ของเขาเองอยู่ที่ตะขอเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
ทุกคนเนี่ยก็จะต้องผ่านการดูว่าวิธีการตอกตะขอเนี่ยบางทีมันมาแค่เสี้ยวหนึ่งบางทีมันมาแค่โลโก้บางทีมาตัวหนังสือตัวหนึ่งเขาจะเขาจะต้องมีการฝึกฝนเพื่อให้แม่นยำพอว่าเขารู้ว่าอันนี้เป็นทองของร้านไหนเขาก็จะรู้ว่าเปอร์เซ็นต์ทองโดยประมาณคร่าวๆประมาณเท่า
อ๋อ อืม
ครับ
ไหร่เพราะว่าแต่ละที่บางครั้ง ตัวส่วนผสมไม่เท่ากันฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของน้ำหนักที่ขาดหายหรือว่าในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ที่ถึงไม่ถึงด้วยครับ
อืม
ครับ
ครับ
อืมอ้าว
โอเคนี่เจอแล้วฮะมาแล้วครับ
มาละ อันนี้เท่าไหร่อย่างเงี้ย
นี้หนัก2 สลึง 50 ตังค์ครับ
2 สลึง
อ๋อนี่ 50
อันนี้ 1
50
ตังค์
บาทใช่ครับ
1 บาท 1 บาทก็จะได้รูปแม่กับลูกนะครับ1
อ๋อนี่คือ 1 บาท
บาทก็30,000
อืม
ส่วน1,900 1,900นี้ สลักไม่ทันนะครับเพราะว่า <laughs> แต่รักแม่นี่ใหญ่มากนะครับ
50 ตังค์ก็ยังมีแม่กับลูก
ผมว่า1 กรัมก็พอแล้วครับความรักนะไม่จำกัดฮะ1 กรัมก็รักครับพี่หลีดครับ ฮะ
<laughs> นี่เลยอ่ะไหนแล้วมีอะไรอีกคะนอกเหนือจากนั้น
นี่บาทหนึ่ง
แล้วก็ไปเล่นที่แพคเกจจิ้งเท่านั้นว่ามีสี rose gold กับสีม่วงนะ
อ๋อ
อ๋อ เวลาผมให้ทองอะไรคุณแม่ผมเนี่ยจะอยู่ไม่เกิน2 เดือนนะฮะ
ทำไมอ่ะไม่รอราคาเลยว่ามันจะสูงหรือต่ำ
แกจะ อ๋อแกเอาไปเทรดนะแกต้องเทรดเพราะราคาดีมันแกเทรดเลยฮะทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วอย่างนี้นี่แม่ผมสามารถเอาไปเทรดได้ใช่ไหมครับ
ถ้าราคาขึ้นเอามาขายก็ยังได้ครับ
ใช่
จะเทรดก็ได้
คืออย่างนี้เทรดก็ได้
ใช่ครับ
อ๋อฮะผมต้องเผื่อตรงนี้ไว้ให้แม่ผมเทรดด้วยเพราะว่าแกจะเทรดประจำนะครับ
ครับ
ฮะ
อันนี้จะเป็นโลโก้ครับก็เป็นโลโก้ทองแท่งจะเป็นโลโก้ฮั่วเซ่งเฮง
อ๋อโอเคเป็นทอง อันนี้กี่บาทนะครับ
อันนี้จะหนัก50 ตังค์ครับ
หรืออยากได้อย่างเงี้ย 2 อัน
อั นนี้2 อันได้ครับ
ใช่แล้วเนี่ยก็2 อันแต่อันเนี้ย3 อัน
เหมือนซื้อเก่ารัดนะครับ <laughs> เรานี่ คิดเยอะเลยฮะคิดเยอะเลยฮะเพราะว่า
<laughs> กลัวแม่ไปเทรดจริงๆอะอยากซื้อแต่กลัวแม่ไปเทรดเร็ว
ใช่ใช่ คิดเยอะเลยฮะคิดเยอะเอ๊ะเดี๋ยวมันจะผันผวนขึ้นลงฮะพี่หลีดซื้อเหมือนเก่ารัดนะฮะ
นี่พวงมาลัยเลยเหรอ
อันนี้เป็นพวงมาลัยครับ
ครับ
คือเกาลัดเสร็จก็ต่อด้วยพวงมาลัยฮะ
ว้าว
โอ้โห
สิงโต
ครับผม
อันนี้เหมาะกับแม่สิงโตเลยนะเนี่ยเหมาะเลยตายฝีมือ
เหมาะมากนะฮะเหมาะมากนะฮะ อันนี้เท่าไหร่นะฮะ
69 กรัมก็ประมาณ4 บาทครับ
4 บาทเห็นไหมมันหนักเลยเห็นไหม
4 บาท 3 2 6 9 120,000
ประมาณนี้ครับ
ผมวางก่อนแล้วครับผมเสียวร่วงฮะ
เนี่ยเรียกว่าดอกพิกุลเลยอะ สวยมากสวยมาก
อ๋อเป็นสร้อยมาเป็นสร้อยเลย
รักแม่ไหมอะ
<laughs> ครับผม นะ
รักแม่ไหมเนี่ยก็ต้อง I love mom หน่อย
ผมจะอกตัญญูเพราะไม่ซื้อทองวันนี้เนี่ยนะครับ ผมเห็นพี่หลีดสั่งเหมือนสั่งเกาลัดเนี่ยผมอยากรู้ว่าพี่หลีดพกตังมายังไงอ่ะเวลาจะมาช้อปปิ้งที่เยาวราชอย่างเงี้ยพกยังไงอ่ะ
หอม
อันนี้ก็
พอตังมา
พอตังมาด้วย
ห่อเงินมา
นะเวลาพี่หลีดช้อปปิ้งนะครับก็จะพกมาประมาณแค่นี้ นะครับแค่นี้เล็กๆพอจ่ายค่าทางด่วน
อ่ะนับบอกอาจารย์ท่านทั้งตัว
ครับ พอจ่ายค่าทางด่วนนะครับ
ไม่หลีดว่าอันเนี้ย ทำไมรู้ไหมขโมยไม่ชอบ
ครับ เอาเหรอ
เพราะขโมยไม่นึก ใครจะนึกว่ามันจะเป็นไอ้นี้
อ๋อ
ใช่ป่ะ
อืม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 
มาอย่างนี้เลยเพราะโดนมาเยอะแล้ว <laughs> เรื่องคือโดนมาเยอะแล้ว
ข โมยจะไม่คิดว่าเป็นเงินใช่ไหมครับ ผมอยากทราบว่าโปรโมชั่นวันแม่เนี่ยมีถึงเมื่อไหร่ครับพี่ต่ายครับ
ครับลายรักแม่ก็มีถึงปลายเดือนสิงหาคมครับส่วนลายที่เป็นดอกไม้นะครับแล้วก็พวงมาลัยนี่มีไปตลอดครับ
ครับ อ๋อโอเคครับผมก็ใครที่จะมาซื้อทองไปฝากคุณแม่นะครับก็
ครับ
มาได้อย่างที่พี่ต่ายบอกนะครับ
ครับ
เราจะรับมอบอันนี้กลับบ้าน
รับมอบกลับบ้าน
<laughs> รับเอากลับบ้าน
พี่สิงโตขาอันนี้มันค่าตัว
ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณมากเลยครับพี่หลีใจปั้มเหลือเกินอันนี้กี่บาทนะพี่
อันนี้ส่วนใหญ่ อันนี้5 บาทครับ
ขอด้วยพี่โอ้สวยมากเลย
อันนี้ส่วนใหญ่ใช้งานมงคล
หนักไหม
งานละเอียดมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
ของเราเมื่อกี้กี่บาท
แต่แบบนี้ก็ดูคลาสสิกดีนะพี่ขอโทษนะพี่
ทองอ่ะ ใช่ใช่
อันนี้ 4
อันนี้ดู
ดู
บาทครับเอ้ย 8 บาท
คลาสสิกดีเนาะดูแบบวินเทจดี
โทษ8 บาท
นี่ไงสิงโต
อ๋อนี่คือเป็นทองเลยเหรอครับ
ครับ
ใช่ใช่
แล้วใส่รูปเข้าไปได้ด้วย
ใช่แล้วก็ยิงเข้าไปเลยเป็นเลเซอร์ยิงใช่ไหม
อ๋อ ครับ
ใช่ครับ แล้วก็ใส่คำอวยพรอะไรก็แล้ว
อืมอืมอืม
อืม อันนี้เท่าไหร่นะพี่
อันนี้
เอออยากยิงมากจังเลย
1 บาทครับจริงๆส่งรูปผ่านไลน์มาแป๊บเดียวเขาก็ทำให้เสร็จแล้วครับแล้วก็ทำให้
อ่าแล้วก็ได้เลย
ครับอ๋อแต่
ได้เลย
อืม
ขายอันนี้ก็เทรดได้
เทรดได้ครับ
และแล้ววันนี้
ครับ
ฮั่วเซ่งเฮงเราทำอะไรกันบ้าง
เปลี่ยนจากทองเส้น
อืม
เป็นทองแท่ง
ทองรูปพรรณเป็น
เป็นทองแท่งแล้วก็มีซื้อเพิ่ม จริงๆเราจะไปแล้วนะครับแต่ว่า product ใหม่เพิ่งมาเนี่ยฮะ
นี่ค่ะเขาเรียกอะไรภาษาจีน
ทองก้อนทองก้อน
ภาษาจีนหน่อย
ห่วงป้อนะครับห่วงป้อเหมือนที่เราเห็นในหนังนะครับ
นี่นี่นี่ใช่ใช่โอ้โหนี่หนักมากเลยนะ
ครับอืม
อันนี้แม่เทรดง่าย
ใช่ใช่ใช่ หายง่ายด้วยครับอันนี้
เวลาถ้าเราจะเก็บสะสมนะหรือว่าอันนี้ดีเลย
ครับ
เพราะถ้าทองรูปพรรณมันจะต้องเสียค่ากำเนิด
ใช่
แล้วก็เก็บยากเว้นแต่ว่าเราจะใส่
อืม
ค่ะ
ครับผม
อันนี้หลีแนะนำนะคะว่าควรจะเก็บเป็นทองคำเนี่ยเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดเห็นไหมถ้าคุณเก็บมาเมื่อปีที่แล้วนะวันนี้
โอ้ยรวยเลยนะครับ
รวยเลยเพราะถือว่าทองขึ้นมาถึงกี่เปอร์เซ็นต์เขาบอก
เขาบอก 40% นะครับ
40% มากสูงสุดในประวัติศาสตร์ไทย
ครับ
แต่ว่ามันก็ขึ้นขึ้นลงลงคุณอย่ามาขายอย่างเดียว
ครับ
คุณต้องซื้อมาขายไปแล้วก็ซื้ออีกแล้วก็เก็บเพราะว่าทองไม่ขึ้น
ครับ อืม ทีนี้ห
ไปไหนต่อ
ลังจากนี้
ต้องไปกินข้าว
ไปตอนนี้เนี่ยผมว่าผมเจอการลงทุนในแบบของผมแล้วครับพี่หลีดครับ
อะไรเหรอ
เนี่ยฮะผมว่าอันนี้เหมาะกับผมสุดแล้ว80 บาทนี่ได้กี่ล้านนะครับ
80 บาทแล้วถ้าถูกได้กี่ตังค์อ่ะ
6 ล้าน 6 ล้าน 6 ล้านอันเนี้ยพอไหว
แล้วสิงโตดูดวงมาแล้วเหรอว่าจะถูกอ่ะ
พอไหว ผมไม่รู้วันนี้ผมต้องกตัญญู เพราะฉะนั้น ผมขอจัดเลยจัดเลยมีเลข12ไหมครับวันแม่12 ไม่มีด้วยเอางี้ผมหลับตาจิ้มเลยก็แล้วกันนะครับ
ไม่มี หรีดว่าไม่ต้องไปเลือกเลยหยิบเลยใช่
นี่นะครับ71 เนี่ยนะครับผมซื้อ2ใบ2ใบเลยนะครับ
ดูตัวเลขไว้นะคะเผื่องวดนี้เราจะได้ไปขโมยลอตเตอรี่
ครับ ขอบคุณครับ ใบหนึ่งผมให้คุณแม่ผมใบหนึ่งให้พี่หลีดครับ
โอ้ยขอบคุณ
ขอบคุณครับ
สิงโตค่ะอันนี้สิงโตนำโชคชื่อของเขา
ครับ ครับผม
ดูท่าแล้วนะคะทั้งคุณแม่คุณสิงโตและหลีด
ครับ
รับประกันถูกทั้งคู่
ครับผม วันที่16เราก็ค่อยมาลุ้นกันนะครับไปหาอะไรกินกันไปเจอกันครับ
โอเควันที่ 16 เอาละเพราะว่าเยาวราชเนี่ยมาแล้วต้องกินของอร่อยมากนี่คือผู้เชี่ยวชาญเยาวราชเลยนะคะถนนแปลงนามทั้งถนนเลยไปเราไปสัปดาห์หน้าเราไปที่แปลงนามแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ครับผม ครับผม กด Subscribe
Subscribe และ สั่นกระดิ่งให้หน่อยนะจ๊ะเราจะได้มีเรื่องราวดีๆมาฝากแฟนๆค่ะ
สั่นกระดิ่งด้วยนะครับ